บายดี เอฟ ซี คลิปที่สองต่อจาก อี พี ที่แล้ว เอฟ ซี กำลังเห็ดปลาแห้ง เอฟ ซี สิบสองโมงกลางคืนเฮ้ยวันนี้เลยสามตัวเลย เอฟ ซี เฮ้ยมานมานมานนูบาย เอฟ ซี เลยสี่ตัวเลยลงมาทึกอีกแล้วนี่นูบาย เอฟ ซี เนาะ ตามไปยาวๆเบิ่ง ผลงานกลางคืนประมาณนี้ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเนาะ เลิกละเกี่ยมพักผ่อนบ่พักผ่อน วาวสุกกับวาวอันคำแพงกีท่าความหนาวเมื่อว่าซั่น เอฟ ซี เด้ สิบสองโมงกลางคืนวาวเหินวาวสุกวาวคำแพงยังลงบ้านแหอยู่เนาะเด้แอดมันเฮ็ดปลาแหง เอฟ ซี เนาะกำลังสุมไผเฮ็ดปลาแหง เนาะ อืม นี่บ่อนนอนประมาณนี้ เอฟ ซี ยังบ่ได้นอนหนึ่งโมงเนาะ เด้เที่ยงคืนครึ่งเนาะ นี่บ่าวสุกบ่าวเหินบ่าวคำแพงยังบ้านแหอยู่แอดแมนกำลังเฮ็ดปลาแห้ง เอฟ ซี เนาะ เที่ยงคืน นี่ เที่ยงคืนครึ่งยังบ่ได้นอนเถื่อ เอฟ ซี หนูแม่นฝังไว้ เอฟ ซี เนาะหรือว่าถนอมอาหารแบบธรรมศาสตร์ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวเบิ่งนำกัน จะหมานบ่เนาะหอบสอง นี่เบาสุกว่ะ ขึ้นมาแล้วจังไรท้าทายความหนาวอะไรวะ
โอ้เย็นนี่
โอ้นี่นี่สองตัวเลย บ่ธรรมดาสองตัวใหญ่เนาะเอาขึ้นมาแล้ว เอฟ ซี
อะไรนะนี่หนาวหนาวหนาวโพด
มานบ่ เบิ่งดู ขึ้นมาแล้วบ่ไหว เอฟ ซี เนาะ หนาวแฮงขึ้นมาแล้วอย่างเบาคำแพงกับเบาเหินนี่โอ้ มาเบิ่งผลงานเบาสุก ทั่วก้นม่วง <laughs> ทั่วก้นม่วงนี่ก็ประมาณกิโลกว่าสองกิโลเลย เอฟ ซี ม่วงตัวนี้เจ็ดกิโลปลายเกือบแปดกิโลม่วงนี่เนาะ ถ้าเต็มเนาะ นี่เบาคำแพงเบาเหินยังอยู่นี่ยังไปต่ออยู่ เนาะ ไปต่อ เบาสุกกับพ่อซ้ำนี่ล่ะ เบาเหินไปต่ออีก อืม อันนี้ซอกอยู่หากินกลางคืน เอฟ ซี อืม เบาคำแพง ยังล้ำนำเลย เนาะ ยังล้ำนำเซย โอ้ยอมหับเลย เบาเหิน เบาคำแพง เบาเหินยำโมงเนาะ ยำโมง เบาเหินกำลังยำโมง เพิ่งมานบ่ เอฟ ซี เนาะ อืมมานแล้วนี่ กำลังปลดปลาเนาะ มานอยู่ เอ้หมานอยู่ เอฟ ซี บ่ธรรมดาเลย อืม เดเดเดหมานอยู่โอ้ อืม ยามมองเนาะบ้านแหกลางคืนสิบสองโมงเดือเที่ยงคืน เอฟ ซี มื้ออื่นเนี่ยสิตื่นได้เช้าไปวันได้เช้าอีกว่าสุกกับบ่าวคำเพงโอ้ ยอม เนาะ บ่าวเหินมาละโอ้หมานบ่หมานบ่ หนึ่งโมงกว่าละ เอฟ ซี หมานบ่ล่ะ นี่เบิ่ง สุกเบิ่งดูโทรศัพท์บีบขึ้นมาเบิ่งดู หนึ่งโมงกว่าเลย เอฟ ซี นี่หนึ่งโมงสองนาทีละโอ้ เอามือเมือเงเมือละตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งละ เด้ เบาเหินกับเบาคำเพงมาละ นี่โอ้เต็มหมวง เอฟ ซี บ่ธรรมดา อืม ไปทอกออกไป เต็มหมวง คือ นี่เบาคำเพงเต็มหมวงวะ เบาคำเพงคือเก่าเต็มหมวง เอฟ ซี ดิ โอ้ แกะปลาหอบสอง เอฟ ซี นี่กับบ่าวสุกบัดนี้ โอ้บ่าวเหินกับบ่าวคำแพงบ่าวสุกลงหอบนี่ ประมาณ เจ็ดกิโล เอฟ ซี เต็มหมวงเลยนี่เนาะโฮมเขาเนาะ เต็มหมวงเลยนี่ เฮ็ดปลาแห้งมาอีก เอฟ ซี ตามไปยาวๆรถ เที่ยงคืน เอฟ ซี นี่แกะปลา ไกลแล้วหรอเออสุดยอด เอฟ ซี ประมาณ เจ็ดแปด กิโลเนาะบ่าวสุกเลยนี่พร้อมแกะ เฮ็ดปลาแห้ง เอฟ ซี เฮ็ดปลาแห้งมากินถ้าปลาเฮ็ดปลาลิบเมื่อมันโอ้นี่เบิ่งไหม เฮ้ย สองโมง <laughs> สองโมงเช้าเนาะตีสองเลย เอฟ ซี เด้กับบ่าวสุก <laughs> ยังแกะปลาอยู่โอ้บ่าวเหินกับบ่าวคำแพงยังเมื่อเมื่อยามกับหลักต่อโอ้เด้ กำลังที่เฮ็ดปลาปลาแห้ง เอฟ ซี เนาะเอาเกลือใส่ แล้วก็คนเกลือใส่นี่ตากปลาแห้ง กำลังตากปลาแห้งเด้ ไหลกระสอบหนึ่งซ้ำนี่ล่ะ เอฟ ซี เนาะ ก็ตัวนี้ก็จะประมาณอยู่ สามสี่ กิโลปลาแห้งนี่สามกิโลบุรุษละเนาะ นี่ เด้กำลังแตก แล้วเตะหนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็ยังเตะหนึ่ง เอฟ ซี นี่ บ่สุกกำลังคนคนอยู่นี่ บ่าวเหินกับบ่าวคำแพงมัน กำลังพยายามกับหลักโต ตามไปยาวๆ เอฟ ซี ตากปลา เอฟ ซี หลังจากคนเกลือเป็นนัวเรามา เนาะนี่ นี่สอง สองโมงครึ่ง เอฟ ซี สองโมงครึ่ง โอ้
อยากนอนแล้ว
อยากนอนสุดๆแล้วเนาะสองโมงครึ่ง
ไปนอนสักตา
นี่ สองโมงครึ่ง โฟกัสบ่เออ เด้ กำลังย่างปลาอยู่เรือเฮ็ดปลาแห้งอยู่ โอ้สุดๆ เอฟ ซี เด้สองโมงนั่นเนาะ บ่าวเหินกับบ่าวคำแพงไปยามกับหลักมาอีก <laughs> โอ้ สองโมงครึ่งไปยามกลับจังไรเบิ่งหมานบ่ <coughs> คือมานาบูดเถอะอ้าวบ่าวเหินนี่ อืม นี่สองสามคอยที่แม่ที่แม่ อืม สามสี่โอ้สี่เตรียม อืม นี่ มานมาน เอฟ ซี สองโมงแล้วตามไปยาวๆ เอฟ ซี กำลังย่างย่างปลาหรือเฮ็ดปลาแห้งท่าน เกือบสามโมงแล้วยังเฮ็ดปลาลอยคาอยู่นี่บ่สุกบ่คำแพงโอ้เกียมนอน เอฟ ซี เกียมพักผ่อนละ พบกันมื้ออื่นเช้าเลยเนาะนี่ยังเฮ็ดปลาแห้งปลาไปนี่บ่าวเหินยังกินข้าวจี้อยู่นั่นบ่าวเหินน่ะ โอ้ นี่เฮ็ดปลาลอยคาเนาะเครื่องเต็มรถ เอ้ยพบกันมื้ออื่นแต่เช้า เอฟ ซี เนาะประมาณนี้
นี่ เอฟ ซี สี่โมงกลางคืนเนาะนอน บ่าวเหิน โอ้ นอนกำลัง เด้ เฮ็ดปลาแห้งไปได้สองถุงได้ถุงหนึ่งแล้วเนาะเมื่อคืนเนาะโอ้ บ่าวเหินวะเฮ้ โอ้ยตุ่มมันอยู่ ใส่ถุงนอนเนาะ เอฟ ซี เนาะใส่ถุงนอนตัวนี้เด้ นอนสี่โมงคืนเฮ็ดปลาแห้ง กำลังล้ามเขา เอฟ ซี เนาะอันนี้ล้ามเขากินบ่สุกบ่กระแพงพยายามกับหลักแล้วเนาะมาจะลงน้ำเมื่อเขาว่าโอ้ยอมเลย นี่หกองศา ปลาแห้งแห้งหมดแล้วเนาะกำลังล้ามเขาอุ่นเขา ปลาลอยคาเนาะ แคมนอนโอ้ บาสุกกำลังยามกับหลัก เอฟ ซี นี่ ยามกับหลักตอนเช้าเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานนำกัน เมื่อคืนก็ถือว่าหลายๆสมควรเนาะแต่ว่าใช้วิธีถนอมอาหารแบบโบราณ เอฟ ซี ฝังดินไว้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน ใส่กังฟูโลดมาเลย <laughs> เบิ่งผลงานบ่าวสุกนำกัน เอฟ ซี พอดีพาแลดออกเนาะออกแต่เช้าเลยมื้อนี้เนาะมือว่านพาบด เอฟ ซี ตามไปเบิ่งผลงานนำกันเด้เบิ่งผลงานบ่าวสุกเด้โอ้ สามแต้มแต่เช้า เอฟ ซี เนาะ โอ้ยจะตักแลนไหม เด้บ่าวสุก กำลังอ่ะ กองมันปะ เอฟ ซี เนาะเอามันไปกองปะหรือว่าเฮ็ดทางไว้ เด้ ขึ้นไปละ พักตามไปยาวๆเลย เอฟ ซี เนาะอันนี้กองมันกองมันตุน บ่าวคำแพงก็มาละโอ้ มาขังกงเลยวะนี่นักกับหรือว่านักนักสิ้นเนี่ยเออ เนี่ย เบิ่งเบิ่งผลงานนำกัน เอฟ ซี โอ้ นี่ผลงานนำกัน อืม หนึ่งแต้ม สองแต้มอืม ใส่กับหลักตัวนี้ เอฟ ซี ยังไปไปอีกทางมาเนาะยังเนาะยังบ่าวเหินก็ยังบ่ลงมาเถอะ เอฟ ซี เบิ่งผลงานตอนเช้านำกัน บ่าวเหินลงมาแล้ว เอฟ ซี เบิ่งผลงานบ่าวเหินนี่ อืม โอ้บ่ธรรมดาก็หอก เอฟ ซี เนาะแล้วก็หอก นี่ อืม ก็หอกหนึ่งสองสองก็หอก เอฟ ซี เนาะสองตัวก็หอก เนาะ กระจวน อืม หนูทองบาทเนาะ เอฟ ซี เหมือนหนูบายเนาะ เอฟ ซี โอ้สี่ห้าแต้ม เอฟ ซี เนาะบ่ธรรมดา ไป ยามมองมา เอฟ ซี กูตอนเช้าบ่ไรไป เอฟ ซี เนาะเมื่อคืนเอาใช่ไหมโอ้เลยใช่ยักษ์ตัวนึง เอฟ ซี บ่ธรรมดาเนาะนี่เบิ่งนำกัน นี่ใส่ใหญ่เลยนี่ อันใส่ใหญ่ บานแอดเอิ้นนะ ปลาเกนเหนาเนาะ นี่โอ้ ใส่แขนเนาะใส่นี่ นี่ ปลาหม่อมปลาคิงเนาะ ไปอีกแล้วบ่าวเหินเด้ โอ้ถือว่าหมานอยู่นี่เลยใส่ยักษ์อีกแล้ว <laughs> ใส่ใหญ่อยู่ เอฟ ซี เนาะ ยามตอนเช้านี่บ่ทึกปานใดเมื่อคืนถือว่าพอไหลอยู่เด้ อืม โอ้ ถือว่าธรรมดาไหลอยู่กินอาหารเช้าอาหารสวยนี่ เอฟ ซี เนาะอืมนี่ ยังอีก ฟืนนึงอยู่นั่นเนาะ เอฟ ซี มอง เด้บ่าวเหินกำลังยามมองถือว่าทึกอยู่นี่ตอนเช้านี่ เด้ ยามมองตอนเช้าทึกอยู่พอทึกอยู่เด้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 โอ้สมควรสมควร เอฟ ซี โอ้ปลาใส่ใหญ่สมควรเลยเนาะ แต่หำนี่หายละหำเนาะแต่มื้อนี้ฟ้าแลด เอฟ ซี อุณหภูมิน่าจะประมาณสิบ สิบกว่าองศาเนาะ เอฟ ซี เนาะ หอบตอนเช้า เอฟ ซี เบิ่งมาถามทีมงานมึงยังจะลงต่อบ่หรือว่านั่นเนาะเด้มาเบิ่งนี่ เอฟ ซี โอ้อืมประจาด เอฟ ซี เนาะนี่มาอีกแล้ว เอฟ ซี โยนข้ามมาเลยเนาะ เอฟ ซี เด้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 บาดแอดมินเดินปลาฟรีนี่เนาะปลาฟรีปลาฟรีเอ้เอ้เบาเหินกำลังกูมองอยู่ยังติดอยู่น้ำมองกันอีกเนาะอืมโอ้ขี้เหงื่อหลาย เอฟ ซี บู้ว่าเขาเฮ็ดหยังอยู่เทิงเนาะน้ำขุ่นเนาะ เอฟ ซี เนาะโอ้เบาเหินกำลังแกะแกะปลาออกมอง เอฟ ซี เนาะปลาหยังปลามองปะปลาจาดโอ้ใส่สามนิ้ว เอฟ ซี สองนิ้วเนาะสองนิ้วใหญ่กว่าสองนิ้วหน่อยนึงพอได้กินอยู่ตอนเช้าเนาะแต่เมื่อคืนนี้ไหลเยอะเลยเนาะหลายๆสมควรประมาณสิบกว่ากิโลเนาะเฮ็ดปลาแห้งไหลประมาณ ห้าหก กิโล เอฟ ซี เนาะแต่มันบ่แห้งดีปานใดยังบ่แห้งดีปานใดจำนวนหนึ่งแห้งดีแห้งดีเกินไปเมื่อจนกรอบเลย เอฟ ซี เนาะไหนบ่าวสุกกับบ่าวคำแพงมาทางสุดท้ายแล้วมื้อนี้เนาะเบิ่งเบิ่งดูหมานบ่จังไรข้างกงมาแล้วนี่นั่นโอ้
เดี๋ยว
อืมอืมอืม
กลับหลังบ่เห็นนะมันไฟว่า
อืม โอ้อืมจักเตรียมทางนี้ไหมพี่ไหมอืมโอ้เบาเหินมาทำมาลาเลยก็หอกเลยอืมเด้ก็หอกสองอืมอืมนี่อืมมาเป่าเนาะคำเพลงกับเป่าสุกว้าเด้อโอ้หนูน้อยหนูน้อย เอฟ ซี เนาะหนูน้อยสองแต้มอืมอืม
สองแต้ม
สองแต้มนี่อืมเป็นขุดเอาเลยเหรอ เอฟ ซี เนาะวิธีถนอมอาหารแบบอันธรรมศาสตร์เนาะ
นี่ยังไงมันมันไม่ฟัง
อืมลาบกระหอกวิน เอฟ ซี เนาะเช่นลาบกระหอกวินมานี่กับหลักตัวนี้ เอฟ ซี เนาะใส่กับหลักตัวนี้
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกหลังหนึ่งแล้วนี่มีอ่ะ
บ่าวสุกกับบ่าวคำแพงกินมันก่อเนาะอ๋อตัวนู้นกินกินเองสว่านะนี่มันตนนี่นี่บ่าวสุกอืมลาบ เอฟ ซี เนาะนี่หนึ่งปลาหนึ่งปลาเนาะหนึ่งปลาลอยคาลาบกระหอกบินโอ้ชุดยอด เอฟ ซี เนาะอืมนี่บ่าวเหินกำลังเอาข้าวหลามออกมาเนาะอืมสุดนี่วิธีอุ่นเข่าเนาะเนาะนี่ เอฟ ซี สุดยอดนี่อื ตกซะหน่อยนึงอีก เพิ่นกำลังเฮ็ดลาบกระหกวิน เอฟ ซี เนาะ
เออไปยอมกลับไปจะพยายามไรนะ
เดี๋ยวมากินข้าวนำกัน อืม มา เอฟ ซี กินข้าวนำกัน
เออ
บ่หลายเรื่องเนาะ
มามามา
ชัดเนาะ จำแล้วมันนะ เฮ้ยผักกับก็หลายปีนกระจรเนาะลุกรถอืม โอ้นี่สุด อืม เฮ้ย มึงงานเนาะ หากินแล้วนะบัดนี้ เนี่ย อืม งับ เอฟ ซี นี่ นี่ โอ้ จัด เอฟ ซี ดิ โอ้เครื่องเต็มเต็มเลยนี่ สุด มัด อืม เปิดให้นอกเนาะกินคนเดียวเขาเบิ้งเอา <laughs> เบิ้งละเขาจะหอมตีเอา <laughs> เฮ้ย ลาบ ลาบก็บิน อืม ส่งเครื่องนะ อืม หอมหอมบางไหมหอมเบอร์มันขา เบอร์มันขาเสื้อเนี่ย หอมมันขา เดี๋ยวมาเบิ้งแบงปลาลงก่อนเลยพี่แบงอาหารลงก่อน สุด อืม ถึงเวลา เอฟ ซี เนาะเด้ เนาะแบ่งแบ่งอาหารเนาะแบ่งวัตถุดิบจากปลา เอฟ ซี เนาะ นี่ในผู้หนึงประมาณนี้
ปันปุนปันปุน
ปั้นฟูด นี่กำลังปั้นฟูดป่าเนาะอืม อืม แบ่งแบ่งปลาแห้ง เอฟ ซี เนาะนี่แบ่งฟูดกัน ก็จะไรประมาณผู้ น่าจะถึงสองโล เอฟ ซี เนาะปลาแห้ง สองโลนะ
เอาไป
นี่เลยบ่าวเหินเนาะ
กินเทียนนี่เพชรเออก็มี
เออ อืม เกียมกลับเนี่ย โอ้บรุงกุ้งข้างเลย เอฟ ซี เนี่ย อืมอืม เอ้า นี่บ่าวเหินปีนง่าเลยบ่าวเหินธรรมดา เมื่อเรามาได้ เอฟ ซี เนาะโอ้เปลงโป่งปางเมื่อแล้วนี่แหละ ประมาณชั่วโมงหนึงเดือ ชั่วโมงปลายเลยจะกี่หัวรถ เอฟ ซี นี่บ่าวเหินหาถงบ่าวเหิน สวยแอดมินถงหนึ่ง โอ้